ขอกราบสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวไทยทั่วไทยทั่วโลก ที่ติดตามรายการผมทนายโสนิสุวรรณี พี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้ก็เป็นช่วง หลังสงกรานต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกท่าน จะดำเนินชีวิต ด้วยความอดทน ด้วยแรงวิริยะ และ จิตใจความรู้ที่ก้าวหน้า นะครับเพื่อสรรสร้างชีวิตของตนเอง ชีวิตครอบครัวของตนเอง และชีวิตสังคมประเทศชาติ ของบ้านเมืองของเรา ให้ก้าวหน้า ขึ้นทุกขณะ วันนี้ ผมเองขอถือโอกาส ที่จะ นำรายการเรื่อง กรณีอุบัติเหตุ หรือกรณี เกิดการเฉี่ยวชนกันของ นักการเมืองในธัญบุรีกับพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นที่ สนใจของคนทั้งประเทศ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ความจริงแล้วเนี่ยการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนจากการใช้รถยนต์ของเราเนี่ย ในประเทศไทยของเรานี่ปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์เนี่ย นับเป็นหมื่นคดี แต่ในหมื่นคดีนี้เนี่ย นะฮะ ผมเชื่อมั่นว่าในหมื่นคดีนี้ประชาชนของเราเนี่ย ไม่น้อยครับ ที่ยังไม่เข้าใจในสิทธิหน้าที่ ผลประโยชน์ของตนเองในทางกฎหมาย ที่กฎหมายให้การคุ้มครองเอาไว้ ผมเชื่อมั่นว่าหลายต่อหลายคน ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ย ไม่อาจรู้ช่องทางในการที่จะเข้าไปถึง เข้าไปใช้ สิทธิของตนเองในการขอความคุ้มครองตามกฎหมายได้ ผมจึงเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเอามาพูดกับ เอฟ ซี ของผมพี่น้องชาวไทยที่มีโอกาสฟังรายการนี้ นะครับเพื่อให้เกิดความรู้จริงรู้แจ้ง และ การร่วมกันตระหนักรู้ร่วมกันในสี่ประเด็น ประเด็นแรกก็คือกฎหมายเขาว่าอย่างไร ประเด็นที่สอง ประชาชนของเรา ควรที่จะต้องปฏิบัติตัวในกระบวนการ นี้อย่างไร นะครับข้อที่สาม สังคมเรา ควรจะตื่นรู้เรื่องนี้ ได้อย่างไร และประเด็นสุดท้าย ก็คือได้เวลาในการที่จะ สร้างนวัตกรรมใหม่ ในเรื่องของการอำนวยความยุติธรรมหรือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยของชาวไทย ได้กันแล้วหรือยัง พี่น้องที่รักและเคารพครับ ฟันธงตรงประเด็นจากข้อมูลที่ได้ ผ่าน ประจักษ์หลักฐาน นะครับ ที่ได้จากกล้องวงจร ของรถ หรือของ กระทรวงคมนาคมที่ติดตาม สถานที่ในเส้นทางหลวงของแผ่นดินเนี่ย กรณีของนายพีทเนี่ย ลูกนายกธัญบุรีเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุกันระหว่างสองคนกับประชาชน เป็นการประมาททั้งสองฝ่าย แต่หลังจากนั้นเป็นการต่อเนื่องกันเนี่ย นายพีทเนี่ย พฤติกรรมการกระทำของนายพีทเนี่ย เป็นเจตนาในการ ฆ่า ประชาชน ที่ขับรถ คู่กรณีมาเนี่ยอย่างชัดเจน เป็นเจตนาที่ประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการในการให้ความยุติธรรมของประชาชนของเราเนี่ย ตั้งแต่ชั้นต้นตำรวจเนี่ย จำเป็นจะต้อง ตรงไปตรงมาต่อข้อเท็จจริงนะครับ เรามาดูกฎหมายเขาเขียนไว้ยังไงครับกฎหมายเขียนไว้ในมาตราห้าสิบเก้า ของประมวลกฎหมายอาญานี่ใช้บังคับกันทั่วไปทั่วประเทศทุกคนครับ บอกว่าบุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนา เว้นแต่จะได้กระทำโดยประมาท เห็นไหมครับ เขาอธิบายเขาว่าเจตนาไว้อย่างไง เขาบอกว่าการกระทำโดยเจตนา ได้แก่ การกระทำโดยรู้สำนึกในการกระทำ และขณะเดียวกันผู้กระทำก็ประสงค์ต่อผลของการกระทำของตนเอง หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำของตนเองนั้นๆว่าจะเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นบ้าง นั่นเรียกว่าเจตนาครับ ทีนี้เรามาดูการกระทำโดยประมาททีนี้ กฎหมายนิยามเอาไว้ว่าการกระทำโดยประมาทได้แก่ การกระทำความผิดที่ไม่ใช่เจตนา แต่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการแต่ ผู้กระทำ ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังเช่นนั้นหาเพียงพอไม่ พี่น้องที่รักและเคารพครับ เอ่อเรื่อง การที่รถชนกันในพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยเนี่ย เราย่อมแลเห็น กรณีของ นายพีทเนี่ย ทราบว่าเป็นนักการเมืองด้วยจะลงสทด้วย นะครับ การที่ตนเองขับรถเข้าไป ให้เกิดภาวะ นะฮะ เฉียวชน คู่กรณี ในถนนหลวงถนนไฮเวย์เนี่ยมองจาก วิญญูชนมองจากหลักฐานพยาน จะชี้ชัดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจาก ชี้ชัดว่าคนคนนี้เนี่ย ประสงค์ต่อผลที่จะทำให้เกิด อุบัติเหตุ แก่รถคันดังกล่าวของชาวบ้าน หรือไม่ ก็ย่อมเล็งเห็นผลว่าการที่ตัวเองทำอย่างนั้น ขับรถปาดหน้าเขา นะครับ ในระยะหวาดเสียวกระชั้นชิดเนี่ย ย่อมสามารถที่จะทำให้รถคันนี้คันที่ถูกปาดเนี่ยหน้าเนี่ย เกิดอุบัติเหตุได้ ไปชนสิ่งกีดขวางไม่ว่าจะเป็นแบรีเออร์หรือว่าไปตกถนนใหญ่ได้หรือชนรถที่สวนทางมาได้ และย่อมเล็งเห็นได้ว่า อุบัติเหตุความเร็วขนาดนั้น ย่อมทำให้ บุคคลอยู่ในรถถึงแก่ความตายได้ทุกวินาที เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านผู้ฟังรายการได้รับทราบร่วมกันนะครับ ว่าโดยหลักกฎหมายแล้วเนี่ย เจตนาของทางกฎหมายเนี่ย ได้นิยามเอาไว้สองลักษณะครับ หนึ่งประสงค์ต่อผลเลย สอง ถ้าไม่ประสงค์ต่อผลก็เล็งเห็นผลได้ว่ามันจะเกิดผลลัพธ์อย่างใดอย่างหนึ่งจากการกระทำของตนเอง นี่จึงเรียกว่าเจตนาในทางกฎหมายอาญาครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ทีนี้ประชาชนของเราเมื่อเกิดเหตุทั่วประเทศไทยเนี่ย ในชั้นต้นเนี่ย ก็ต้องวิ่งไปแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้แหละครับ เป็นเรื่องใหญ่ บ้านเมืองของเราเนี่ย แม้กฎหมายจะเขียนไว้เป็นนิติรัฐนิติธรรม ผู้บังคับใช้กฎหมายของเราไม่น้อย เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตรงไปตรงมากับข้อเท็จจริงไม่ตรงไปตรงมากับความยุติธรรม จึงมีการตัดตอนข้อมูลตัดตอนพยานหลักฐาน ตั้งข้อหาที่ไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ส่งเดชไปยัดเยียดความอายุติธรรมให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ผมพูดจากอาชีพนักกฎหมายของผมเกือบสี่สิบปีนะครับสามสิบเก้าปีนะครับ นี่คือความจริงครับทำให้คนไทยนี่ไม่ได้รับความยุติธรรมตั้งแต่เริ่มต้น ในชั้นตำรวจ มากมายมหาศาลจนแล้วจนรอด ก็ยังแก้ไขไม่ได้นะวันนี้ นั่นคือสิ่งที่สังคมจะต้องเรียนรู้ร่วมกัน และวันนี้ประชาชนควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรผมพูดผ่านรายการนี้ เผื่อคนที่ฟังรายการผมเผื่อว่าประชาชนที่ ประสบเหตุ จะได้รู้แนวทาง ขั้นต้น เมื่อเราเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ เราให้ เราไปแจ้งความตำรวจได้ ถึงแม้ว่าคู่กรณีอีกฝ่ายแจ้งความได้เราปฏิเสธได้ นะครับว่ามันไม่ใช่การประมาทแต่ว่ามันเป็นการเจตนาที่จะฆ่าเรา โดยเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าเราสามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุและก็ตายได้ นำพยานหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดนี่เข้าไปแจ้งความกับตำรวจครับ นั่นคือขั้นต้นครับ และเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเนี่ย ในชั้นต้นเนี่ยเขาก็จะรับบันทึกประจำวันเอาไว้ ไม่ว่าใครแหละครับไปบันทึกประจำวันเอาไว้ และเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราท่านใดที่มีความเป็นผู้เชี่ยวชาญในอาชีพหน่อยซื่อสัตย์สุจริตหน่อยจะต้องนำพยานทั้งสองฝ่ายเข้ามาแล้วค่อยตั้งข้อกล่าวหา ไม่ใช่มองว่าใครมาตั้งข้อกล่าวหายังไงก็ตั้งตาม อำเภอใจของเราหรือตั้งเพราะ เห็นว่า ฝ่ายที่มาแจ้งความนั้นเป็นคนมีสีมีเงิน ให้ผลประโยชน์กับเราอย่างไรอย่างหนึ่งได้ อันนี้ขอนำเรียนนะครับ และพี่น้องที่รักและเคารพครับนั่นคือสิ่งที่คนไทยควรจะ ดำเนินการในเรื่องของสิทธิ ปกป้องสิทธิ ในทางคดีของตนเอง เพื่อให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมและก็ส่งสำนวนไปยังอัยการ ในระหว่างนี้ ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สามารถที่จะตั้งทนายความ เข้าไปนั่งคู่กับอัยการได้ อันนี้คนไทยต้องรู้นะครับ คือเราไม่ไว้ใจอัยการว่างั้นเถอะครับไม่ไว้ใจตำรวจนะครับ ไว้ใจทนายความของเราก็ตั้งทนายความเข้าไปเลยครับ นั่นคือแนวทาง ที่คนไทยที่กฎหมายวิธีพิจารณาความเนี่ยให้การคุ้มครองได้เช่นกันครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ คนไทยหลายคนไม่รู้เรื่องนี้ผมเองก็จำเป็นต้องพูดในรายการให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวไทยร่วมกัน ประเทศไทยของเราเนี่ย หลายต่อหลายกรณีประชาชนของเราเนี่ยรู้ว่าเรามีสิทธิ ที่จะพิทักษ์ผลประโยชน์ในทรัพย์สินในชีวิตในร่างกาย ในกระบวนการยุติธรรมของเราแต่ไม่มีปัญญาที่จะเข้าถึงเพราะไม่มีเงิน นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศไทยครับ ไปให้ทนายความก็จ้าง นะฮะไปให้อัยการ สำนักกรมคุ้มครอง สิทธิและเสรีภาพก็ไม่ว่าก็ไม่แน่ใจว่า มันมีความเที่ยงตรงแค่ไหนอย่างไร วันนี้นี่คนไทยเพื่อให้เกิดการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม คนไทยเนี่ยสังคมไทยมันควรจะต้องมีกองทุนการเงิน เพื่อให้การคุ้มครองประชาชนทุกคนครับ ให้เขากู้มาได้ หรือช่วยเหลือเขาไปเลย เพื่อให้เขาไปจ้างทนายความ นะครับ เข้าถึงกระบวนการยุติธรรม อย่างเท่าเทียมกันได้กับคนรวย กับทุกคนทุกอาชีพครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ พวกเราเนี่ยควรจะต้องมีเอาไว้ร่วมกันรณรงค์ครับ การก่อตั้งกองทุนเพื่อ อำนวยความยุติธรรมแก่คนในชาติ พรรคการเมืองทั้งหลาย นักการเมืองทั้งหลาย รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมทั้งหลาย ที่พากันสิ้นคิดคิดไม่ได้ถึงเรื่องนี้เพราะไม่มีประชาชนอยู่ในหัวใจ คิดได้สักครับฟังรายการของผมวันนี้ เพื่อที่จะทำหน้าที่อำนวยการความยุติธรรม ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนของเราเอาไว้เป็นในนโยบายเอาไว้เป็นแผนปฏิบัติการ ในการหาเสียงลงคะแนน จากประชาชน ประชาชนของเราก็ควรจะตื่นตัวกันได้แล้วว่านักการเมือง ที่ไม่มีความรู้ไม่มีความคิด เอาเงินไปซื้อสองร้อย สามร้อยซื้อท่านน่ะ มันควรจะหมดยุคหมดสมัยไปได้แล้ว พี่น้องที่รักและเคารพครับเพื่อศักดิ์ศรีของชาวไทย ในเรื่องความยุติธรรมในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องสังคมในทุกๆเรื่องครับ วันนี้รายการผมก็ เสนอให้พี่น้องของเราตื่นตัวร่วมกัน นะครับดังที่ผมได้นำเรียนมานี้กับขอบพระคุณทุกท่าน ที่ฟังรายการและกรุณาแชร์ต่อไปยังการรับรู้ของพี่น้องชาวไทยร่วมกันกับสวัสดีครับ